อนาคตจะทำส่งออกด้วยไหมครับเฮีย
ก็ตอนนี้ก็คือวางรากฐานก่อน
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราตั้งเป้าที่ปีกลางปีหน้าเนี่ยให้ได้สัก300แม่
ครับผม
300แม่แล้วก็เลี้ยงวัวขุน
ครับ
ขุนก็ที่เชียงรายเนี่ย มันมีด่านอยู่2ด่าน
ครับ
ก็ส่งไปที่เมืองจีนส่งไปที่12บรรณา
ครับผม
ก็มีโรงเชือดอยู่
ครับ
เชือดปีหนึ่งอย่างที่เขา ลงใน YouTube ไว้แล้วก็ ของลุงชาวฟาร์มที่เขา โปรโมทไว้อะนะ
ครับ
ลงเชือดปีหนึ่งจะเชือดประมาณ500,000ตัว
โอ้โห
ตอนนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับ วันนี้ผมมา เยี่ยมชม คอกบ้านๆอีกคอกหนึ่งนะฮะแต่ว่าตรงนี้เนี่ย มีอะไรที่น่าศึกษา น่าหาความรู้มากๆนะครับ ตรงนี้ใหม่ก็จริงนะฮะแต่ว่ามัน มีอีกที่หนึ่งนะครับที่ เป็นที่ที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นฟาร์มใหญ่เลยตรงนี้เรียกว่าเป็นที่พักก่อนนะฮะ ก่อนที่จะ เอาออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำความรู้จักกับ เจ้าของฟาร์มเจ้าของคอกกันนะครับว่า มีแนวคิดยังไงถึงมาเลี้ยงวัวนะครับแล้วจะต่อยอดกับวัวนี้แบบไหนนะฮะพี่น้อง FC ก็ ดูคลิปนี้แล้วก็เอาเก็บเอาไปเป็น แนวทางเป็น guideline ก็ได้นะครับเพราะว่า แนวคิดของฟาร์มนี้ไม่ธรรมดาจริงๆครับเดี๋ยวทำความรู้จักกับ เจ้าของฟาร์มกันครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเฮียขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึง
ผมชื่ออาคมครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่า อะไรฮะพิกัดตรงนี้ครับ
มาบยางพรซอย18นะ
มาบยางพรซอย 18 ตำบลมาบยางพร
8 หมู่ 4 ใช่อำเภอปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ใช่ครับ
ครับ เฮียขอเบอร์ติดต่อนิดนึง ครับ ครับ
0815663757
ครับ กี่ปีแล้วเฮียเลี้ยงวัวมาครับ
ปีกว่าๆปี
ครับพี่น้องครับแค่ปีกว่าๆนะแต่ว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่น่าเอาเป็นแบบอย่างมาก เฮียตรงนี้กี่ตัวครับ
ตรงนี้มีประมาณ19ตัว
ประมาณ19ตัวเนี่ยครับพี่น้องครับ19ตัววัวเป็นไซส์ ใหญ่ๆสูงๆมีทั้ง บาร์มันนะฮะมีทั้งเล่มั่นแล้วก็มีวากิวด้วยพี่น้องเนี่ยฮะ เฮีย
วากิวนี่ก็เลือด50
ครับวากิวเลือด50เฮีย อะไรทำให้อยากเลี้ยงวัวครับถามตรงๆเลย
อืมที่จริงอะเราชอบอะนะชอบอยู่กับวัวกับสัตว์กับอะไรพวกนี้
ครับ ครับ ครับผม
ก็เลย สนใจเวลาอยู่กับวัวแล้วมีความสุขดูวัวแล้วมีความสุข
ครับ เนี่ยครับ ครับผม
อ่าเราชอบ
อยู่เห็นบอกว่าอยู่กับวัวได้ทั้งวันเลย
ได้ทั้งวันครับผม
ครับผม ถามอีกคำหนึ่งอาชีพหลักไม่ใช่อาชีพเลี้ยงวัวแน่ๆทำอะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมทำรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ subcontract
ครับ ครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ subcontract แต่ว่าเลี้ยงวัวเนี่ยเพิ่งเริ่มได้ปีกว่าๆแนวทางการเลี้ยงเป็นยังไงครับที่นี่
นี่เลี้ยงแบบเราเลี้ยงแบบง่ายๆอะนะ
ครับ
ไม่ได้เลี้ยงแบบไอ้ แบบฟาร์มทั่วๆไป
ครับ
แต่ที่เชียงรายเนี่ยเรามีฟาร์มระบบการจัดการดีกว่านี้
ครับ
เราเพียงแต่ว่าตอนนี้เราซื้อวัวที่นี่แล้วจะส่งไปที่เชียงราย
นั่นแหละครับพี่น้องคือที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่พักวัวเท่านั้นเองนะไม่ใช่ฟาร์มอาจจะเรียกว่าคอกก็ได้
อืม นะ
ที่นู่นเป็นยังไงเฮียเล่าให้ฟังนิดนึง
ที่นู่นที่นู่นเนี่ยมีที่อยู่ประมาณ เกือบ100ไร่อะ
ครับ
มาปลูกหญ้าปลูก ไปประมาณ50-60ไร่
ครับ
มีวัวประมาณ100กว่าตัว
ครับผม
ครับ
ส่วนมากทางนู้นวัวสายพันธุ์อะไรเฮีย
ก็มีทั้งบาร์มันมีทั้งชาโลเล่ชาโลเล่จะเยอะหน่อย เล่ประมาณสัก
อ๋อ ครับ
ประมาณ50
ครับ
ขึ้นไป
ครับ ก็เฮียแล้วจะเน้นที่สายเนื้อเนาะ
สายเนื้อครับผมเน้นสายเนื้อ
ครับผมเพราะว่า คิดว่ายังไงฮะตลาดสายเนื้อนี่คิดว่ายังไงเฮียคิดว่ายังไง
เรามองไปที่ ตลาดที่เมืองจีนนะเพราะว่าตอนเนี้ย
ครับครับ
อนาคตเนี่ยทางเมืองจีนเนี่ย เขาก็น่าจะเป็นตลาดที่ ดีที่สุดแล้ว
ครับ
และตลาดที่ใหญ่ ใหญ่มากๆนะใหญ่
ใช่ครับ ครับ
ก็คือ เศรษฐกิจอะไรต่างๆมันก็ ดีขึ้นนะของจีนนะเพราะว่าตอนนี้คนจีนกลายเป็นคนรวย
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
เขากินก็ต้องกินเนื้อกินอะไรที่ราคาที่มัน
ครับ
ราคาดี
ครับ
ใช่ไหม
สังเกตว่านักท่องเที่ยวจีนจะมาเที่ยวประเทศไทยเยอะมาก
อืม
แสดงว่าคนจีนนี่เป็นคนรวย
อืม
คนรวยเยอะครับ <coughs> อ่า อนาคตจะทำส่งออกด้วยไหมครับเฮีย
ก็ตอนนี้ก็คือวาง รากฐานก่อน
ครับ
ใช่ไหมถ้าเราตั้งเป้าที่ปีกลางปีหน้าเนี่ยให้ได้สัก300แม่
ครับผม
300แม่แล้วก็เลี้ยงวัวขุน
ครับ
ขุนก็ที่เชียงรายเนี่ย มันมีด่านอยู่2ด่าน
ครับ
ก็ส่งไปที่เมืองจีนส่งไปที่12 ปันนา
ครับผม
ก็มีโรงเชือดอยู่
ครับ
เชือดปีหนึ่งอย่างที่เขา ลงใน YouTube ไว้แล้วก็ ของลุงชาวฟาร์มที่เขา โปรโมทไว้อะนะ
ครับ
ลงเชือดปีหนึ่งจะเชือดประมาณ500,000ตัว
โอ้โฮ
ตอนเนี้ยที่ <coughs> ปกติอะนะที่เชียงรายเนี่ยเขาหาซื้อวัวขุนกัน
ครับ
ส่งกันที เป็นเที่ยวหนึ่ง40-50ตัว50-60ตัว
ครับผมอืม
50-60ตัว
ครับครับ
เดี๋ยวนะระวังนะ
กลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่งเฮีย <coughs> ตรงนี้คือ เรา เป็นที่พักแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะขนขึ้นไปเชียงราย
ใช่ใช่
ก็คือตอนที่อะไร มีการอนุญาตอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วตรงนี้จะยังอยู่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็ยังอยู่
อยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆเจอ
ครับ
ราคาที่เหมาะสมใช่ไหม
ครับผมครับ
เราก็ซื้อเก็บซื้อเก็บ
ครับ
ซื้อเก็บมาเสร็จปุ๊บพอปริมาณมันพอดีเราก็ส่งไป
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็หารถหาอะไรไว้แล้วแต่ว่ามันยังไปไม่ได้
อาครับ
ที่จริงไอ้ชุดเนี้ยต้องขนไปหมดแล้ว
อ๋อ
ยกเว้นไอ้พวกที่ท้องแก่ๆเนี่ยขนไม่ได้แล้วก็เก็บไว้
ครับ ครับ
ก็เอาตัวพ่อพันธุ์มาทิ้งไว้
ครับ
มาคุมฝูงไว้
ครับผม
แล้วก็ให้หมอเข้ามาทำผสมเทียมไว้บ้าง
ครับถ้าอย่างนี้ตลาดแถวนี้ก็พออุ่นใจได้สิครับเพราะว่ามันมีเฮียคอย support ให้อยู่ตรงนี้คือผมหมายถึงว่าใครที่มีวัวดีๆสวยๆราคาพอคุยกันได้ก็ติดต่อเฮียมาได้ใช่ไหมฮะ
ก็ติดต่อได้แล้วก็
ครับผม
ผมก็หาซื้ออยู่
อาเนี่ยครับ
หาซื้อไล่หาซื้ออยู่
ครับ เฮียเอาอีกทีหนึ่งติดต่อเฮียได้ทางไหนบ้าง
เบอร์ 0815663757
เฟซบุ๊กมีไหมเฮีย
Facebook ก็ไก่ดำแม่น้ำคู
ไก่ดำแม่น้ำคูนะครับชื่อ
ครับ
Facebook นะชื่อ Facebook เฮียไก่ดำแม่น้ำคูทักเข้ามาครับ add friend เข้ามาลองส่งรูปวัวส่ง วัวของท่านมาให้เฮียดูได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เฮียไม่มีขายออกเลยมีแต่ซื้อเข้าช่วงนี้
ครับ
คือแบบว่าอนาคตอย่างที่บอกนะครับก็คือว่าภายในกลางปีหน้าเนี้ยจะให้มีวัวสัก300ตัวแล้วก็จะทำเป็นวัวขุนแล้วก็ดูเรื่องของการส่งออกไปประเทศจีนด้วย เฮียมองการตลาดแถวบ้านเรานี่เป็นยังไงบ้าง
เอ๊ะที่จริงตลาดวัวก็ไม่ได้เสียนะทุกวันนี้นะ
ครับ ครับ
ราคาก็มีแต่จะขึ้น
ครับ
ทุกวันนี้แม่บล็อกอย่างสมมติแม่พันธุ์เนี่ยนะ
ครับ
ว่าราคาก็ สูงขึ้นนะ
ครับผม
เพราะว่าจากที่ผมสังเกตผมซื้อเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย ซื้อมาได้ราคาพอยังพอไปได้แต่ช่วงนี้ขึ้น
ครับ อา
บางตัวเนี่ยราคาโดดมาเป็นตัวหนึ่ง5-6
ครับ
พันเลย
ครับ
อืม
อืมแสดงว่า ความเป็นไปได้การวัวเนื้อวัวขุนเนี่ยเฮียว่าอนาคตยังอีกไกลเลยใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ โดยเฉพาะ วัวต้นน้ำ
ครับ
เพราะว่าตลาดที่ซื้อวัวไปขุนเนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่เขาหาซื้อวัวกันนะ
ครับ
ยังต้องไปซื้อต่างจังหวัด
ครับผม
ในเขตระยองเนี่ยวัวแทบจะไม่พอขายให้เขา
ครับ
อย่างของ อะไรนะของ ไทยคาจิมะ ที่เขาเลี้ยงวัวขุนกันส่งวัวขุนกัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ฟังจากพรรคพวกกันนะเขาก็ไปซื้อต่างจังหวัดนะ
ครับ อาครับผม
ไปซื้อราชบุรีบ้างไปซื้อไอ้ นู่นนครปฐมบ้างไปซื้ออีสานบ้างใช่ไหมไปซื้อมาทีนึง
ครับ
ชั่งกิโลมา
ครับ
แล้วมาขุนต่อ
ครับ
ที่จริงอ่ะระยองน่าเลี้ยงมากเพราะว่าวัตถุดิบอะไรในการเลี้ยงวัวเนี่ยมันต่ำ
ที่นี่
ยาก็ขึ้นง่าย
ที่นี่ฝนดีหญ้าขึ้นง่ายครับ
ง่ายง่าย
เป็นการลดต้นทุนได้ดีมากสำหรับหญ้านะเฮียเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมนะฮะ เฮียสนับสนุนเต็มที่ไหมใครอยากเลี้ยงวัวเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้จริงๆเนี่ยมันเลี้ยงวัวนะมันเป็นเงินเก็บอะนะ
ครับ
อย่างผมอะผมปกติเนี่ยผมก็ใช้ชีวิต เล่นไพ่มั่งเล่นกินเหล้ามั่งอะไรมั่งใช่ไหม
<laughs> ครับ ครับครับ
ตีกอล์ฟมั่ง
ครับ
อันนี้ก็ไอ้เงินก็ มาซื้อวัวซะ
ครับผม
เก็บไปเดือนหนึ่งสองสามตัวสามสี่ตัว
ครับ
เจอจังหวะดีๆแล้วก็ซื้อเก็บเหมาคอกก็มี
ครับ อาครับ
ใช่
นู่นนะครับกำลังกินหญ้ากันเอร็ดอร่อยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆแล้วนะครับพี่น้องครับ
นี่นี่ นี่ก็วัว วัวเจ๊ปานเนี่ย
ครับผม มีวัว สวยๆใหญ่ๆหลายตัวนะครับที่นี่เตรียมที่จะส่งขึ้นเชียงรายนะครับเนี่ยครับดูฝั่งนี้ครับ เนี่ยครับ ชุดนี้ก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกอย่างดีเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่
เพราะว่าผมดูแล้วมีแต่โครงสร้างมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยฮะเดี๋ยวพาพี่น้องชมวัวหน่อยเนี่ยครับ อย่าง 4-5 แม่ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยฮะ บอกได้เลยว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยเนี่ยครับ ท้องแล้วทุกตัวใช่ไหมเฮีย
ท้องทุกตัวแล้ว
ครับผม เนี่ยฮะ
แต่พวกนี้ยังไม่ท้องพวกนี้ยังไม่ท้อง
อ๋อครับตัวนี้ยังไม่นี่
อายุยังไม่ถึง
แดงแดงลายลายๆนี่ท้องหมดแล้วนะครับเนี่ยใหญ่ๆหนาๆลึกๆทั้งนั้นเลย บอกไว้ก่อนนะพี่น้องนะไม่ขายนะมีแต่ซื้อเข้าครับเพราะว่าเป้าหมายคือ กลางปีหน้าต้องได้300ตัว ใครมี สวยๆไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรเนี่ย เฮียรับพิจารณาหมดนะครับแต่ว่าซื้อไม่ซื้อก็อีกอย่างหนึ่งนะต้องต่อรองกันเองเรื่องราคานะครับทางช่องเองก็ เป็นไกด์ไลน์ให้เป็น ช่องทางให้นะครับเป็นแนะนำให้นะครับว่าตรงนี้ที่บ้านเราที่มาบยางพรเนี่ยครับ มีแล้วนะครับว่าก็คือว่าเป็นตลาดให้ท่านอีกคอกหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเตรียมที่จะทำเรื่องส่งออกด้วยนะครับใครที่เลี้ยงวัวอยู่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่ขายนะครับยังไงยังไงน้อยๆตรงนี้ก็ยังมีอีกที่หนึ่งนะฮะถ้าใครสนใจอะไรยังไงก็ติดต่อมาตามนั้นเลย เฮียครับแล้วที่เชียงรายใครดูแลเฮีย
มี ผู้จัดการฟาร์ม
อ๋อ
มีผู้จัดการฟาร์มมีลูกน้องอยู่
ที่นู่นเป็นระบบระเบียบอะไรหมดเลยใช่ไหมฮะ
มีครบทุกอย่างมีเครื่องไม้เครื่องมือครบหมดทุกอย่าง
อื ม
รถช็อปหญ้าปลูกไว้แล้วก็มีหญ้าที่ซื้อมาจาก
ครับ ครับ
คนจีนที่เขาปลูกหญ้าขาย
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ไปสนับสนุนให้เขาชาวบ้านเขาปลูกหญ้าขายให้เรา
ครับผม
เราก็ปลูกแพงโกล่ากับปลูกเนเปียไว้
ครับ
ก็ระบบน้ำระบบอะไรจัดการไว้หมดแล้ว
อื ม แหมทำยังไงพูดจาภาษาวัวจะมีโอกาสไปเยี่ยมฟาร์มใหญ่ๆที่เชียงรายบ้างครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยวครับผม
<laughs> ไปไป ได้ไปเที่ยวได้
ครับเดี๋ยวมีโอกาสไปแน่ฮะ
ที่ ที่สวยมาก
ครับผม
ที่เชียงรายสวยมาก
ผมว่าทำเลแถว
อากาศดี
ภาคเหนือเนี่ยคงจะดีมากนะฮะ
บรรยากาศดี อืม
ครับผมเห็นหลายๆคลิปอย่าง ยูทูบเบอร์แถวนู้นก็ทำคลิปออกมาแบบทำเลเนี่ยสวยงามจริงๆฮะแถวภาคเหนือนะครับ เอาละเฮียช่วงสุดท้ายเฮียฝากอะไรถึงพี่น้องเกษตรกรอยากจะเริ่มเลี้ยงหรือว่าต้องการอยากจะเลี้ยงบ้างควรจะเริ่มต้นยังไงเฮีย
ถ้าเลี้ยงวัวเนาะ
ครับ
อย่างแรกก็คือต้องคิดถึงเรื่องอาหารเรื่องหญ้า
ครับผม อ่า
อย่างระยองเนี่ยหญ้าไม่ขาดอาหารก็ไม่ขาด
ครับ ครับ
นะเลี้ยงง่าย
ครับ
แล้วก็ค่อยๆเลี้ยงเก็บทีละตัวสองตัว
ครับผม
เก็บไปเรื่อยๆอย่างผมก็ทยอยทยอยเก็บ
ครับ ครับ
ผมก็เก็บทีละสองตัวสามตัว
ครับผม
เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็เป็นเงินเก็บเราอะ
ครับ
เนี่ยท้องปุ๊บเนี่ยเรามีกำไรแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมลูกน้องเราเลี้ยงอะเราให้เขาเลี้ยง ดูแลที่นี่ สองคน
ครับ
ช่วยกันดู เพราะว่าปกติลูกน้องว่างเขาไปทำอย่างอื่นก็ไปทำสวนไปปลูกนู่นปลูกนี่
ครับ
พอว่างปุ๊บตัดเช้ามาก็ตัดหญ้าให้วัวกิน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ถามว่า เราเหนื่อยไหม ลูกน้อง ก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรเยอะนะเพราะว่าเลี้ยงวัวมันก็ไอ้นี่เราอย่างหนึ่งเราก็ได้ขี้วัว
ครับ ครับ
ขี้วัวก็ไปใส่ต้นมงต้นไม้ใส่ผักเราเนี่ยผักก็มีปลูกไว้
อา ครับผมนู่นนะครับ
ก็มี เอาขี้วัวนี้ไป
ครับผักสวนครัวก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับอยู่ข้างคอกนี่เลย
ใส่ ก็ แล้วก็เอาขี้วัวเนี่ยไปเป็นอาหารปลา
ครับผม
ปลานิล
อา
ใช่ไหมปลานิลเนี่ยกินอาหารแล้วก็หญ้าที่มันกินเหลือเนี่ยแล้วก็ไปให้ปลานิลกินต่อ
ครับ ครับ อืมสารพัดประโยชน์เลยครับ
แล้วหญ้านี่ไม่ได้ซื้อมา
ครับนี่คือหญ้าที่เกิดตามธรรมชาตินะพี่น้องนะ
แต่ต้องหั่น
อ่าส่วน ครับ
ถ้าไม่สับให้ละเอียดเนี่ย
ต้องบดหน่อยครับผม
ถ้าไม่สับให้ละเอียดเนี่ยมันกินปุ๊บเนี่ยมันเปลือง
ครับ
มันทิ้ง แล้วไม่ต้องห่วง
ครับ
นี่มีเทคนิคที่จะบอกให้
อาครับผม
ลูกน้องพม่า
ครับ
เขาบอกวัวเวลาไม่กินหญ้าไม่กินอะไรเนี่ย
อา
ให้ดึงลิ้นออกมา
เออ
มัดเสร็จแล้วก็ดึงลิ้นออกมาแล้วก็เอาเกลือถู
ถูที่ลิ้นเลยใช่ไหม
ถูที่ลิ้นเลยถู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 เสร็จ
ครับ
วัวกินหญ้าดีมากเนี่ยดูแต่ละตัวดิหญ้าอันนี้หญ้าธรรมดานะไม่มีอะไรเลย
อืม ครับ
หญ้าตัดข้างทางมาไม่ใช่เนเปียด้วยนะ
ครับ
หญ้าธรรมดานี่แหละหญ้าขึ้นตาม
หญ้าธรรมชาติครับ
หญ้าธรรมชาติแล้วก็
เนี่ย
ไล่เก็บ
นี่ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับไม่ต้องไปใช้ยาไม่ต้องใช้อาหารเสริมเลยนะฮะเห็นบอกว่า ดึงลิ้นออกมาแล้วก็เอาเกลือถูๆๆลิ้นของเขาแล้วเขาก็จะกลายเป็นวัวที่กินหญ้าเก่งไปโดยปริยายเลยนะครับ
มากินหญ้าแล้วหญ้าจะหวาน
ครับผม
เพราะว่าเจอของเค็มไง
ครับ
เจอเกลือเค็มๆใส่
อ๋อครับผม เอาละครับเฮีย
นี่ไง
สุดท้ายจริงๆเฮีย ขอเบอร์ติดต่ออีกทีหนึ่งครับเผื่อพี่น้องที่เลี้ยงวัวอยากจะซื้อขายอยากจะทำการค้ากับเฮียบ้างครับ
อ๋อ
ครับ ครับ
0815663757
โอเคครับผม
ก็ซื้อถ้าถูกใจถ้าราคาพอไปกันได้ใช่ไหมเราก็
ชัดเจน ครับ
ไปดู
เหมาให้เลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เหมาคอกให้เลยก็มี
เหมาคอกก็มีแต่ว่าเราก็ต้อง
อาครับผม ครับ
ดูสภาพวัวด้วยว่าเราพอที่จะมา
ครับครับใช่ครับ
ไอ้นี่ได้ไหมมีอนาคตไหม
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผมจะไปต่อได้ไหมเนาะครับเนาะ
เราซื้อ ไปต่อได้หรือเปล่า
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยเรารู้แล้วมันไปต่อได้โอ้ราคาพอไปได้
ครับ ครับ
ทรงมันไปได้เราก็ซื้อ
ครับผมเนี่ยครับสวยๆเลยครับ เอาละครับเฮียสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับพี่น้องครับเป็น แนวทางการเลี้ยงของที่นี่นะฮะ นะครับเริ่มต้นก็คือ ง่ายๆเลยครับดูรางดูคอกนะฮะไม่ต้องลงทุนอะไรมากไม่ใช่ไม่มีตังค์นะฮะเจ้านี้รวยผมบอกไว้ก่อนว่ารวยมากแต่ว่าทำให้ได้แค่พอเพียงทำให้แค่ไม่เจ็บตัวเองนะครับเนี่ยฮะตรงนี้ก็สามารถเลี้ยงวัวให้โตได้เนี่ยครับง่ายๆเลย นะครับไม่ต้องไปหรูหราอะไรมากมายเพราะว่าตรงนี้เป็นแค่ที่พักก่อนที่จะส่งขึ้นเชียงรายแล้วก็อนาคตก็คือ ส่งออกไปประเทศจีนเอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องพูดจาภาษาวัวสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ